สวัสดีครับนะ เจอกันในช็อตที่สองครับนะในช็อตที่สองที่จะแก้ไขนะครับนะ หลังจากที่เราติดตั้งส่วนที่เป็น step up นะแรงไฟ input นะ สิบสาม โวลต์ผมดึงจากตัว power supply นะครับนะ กาวเข้าที่ส่วนที่เป็น step up output ครับนะ โยงสายเข้ามาที่ส่วนที่เป็น even ครับนะ อย่าลืมนะต้องตัดลาย even ODD ของตัว ไอ ซี ดี ซี ทู ดี ซี ซะก่อนครับนะ แล้ววัดแรงไฟครับนะ แรงไฟที่เหมาะสมครับนะ ตรงนี้จะอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด โวลต์ครับนะ ได้ประมาณนี้นะครับนะ ยี่สิบแปด โวลต์ เดี๋ยวเราดูภาพกันครับนะ ถ้าเปิดออกมาภาพสวยเลยครับนะ ก็แสดงเงื่อนไขที่เราแก้ไขใช้ได้เลยนะ อันนี้ซ่อมแบบไม่ต้องปิดเทปครับนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ นะ เพราะฉะนั้น ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะเชิญชวนพี่น้องภาคใต้ทุกๆคนนะครับนะ เข้าอบรมกันเยอะๆครับนะ มีของแจกของแถมมากมาย พบกันนะครับนะ เดือนตุลาคมวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลา สองห้าหกหก อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ